สวัสดีค่ะ มาพบกับ Tim 99 Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้Tim 99 Channel จะพาท่านทุกท่าน ไปไหว้พระขอพรที่วัดเจดีย์หลวงกันค่ะ ไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแก่ง กูเฮียงนะคะนี่ ด้านขวามือก็จะเป็นคูเมืองนะคะ รอบคูเมือง ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโรงเรียนวัฒโน ถึงทางแยกนี้เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นเส้นวัดสวนดอก ดูกำแพงเลย วันนี้ก็อากาศสีครึ้มๆนิดนึงนะคะ ไหน เลี้ยวซ้าย เราจะไปจอดในวัดธงยูกัน คุยไปเลย แดดจ้าแล้ว ท้องฟ้าเปล่งปลั่ง จะถึงแยกนี้ ด้านไปหาที่จอดรถก่อนนะคะ
หาที่จอดรถนะ
ไปจอดวัดนั่นนะ วัดธงอยู่ ขวามือนี่ก็จะเป็นวัดพระสิงห์นะคะ
เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาแต่วันนี้เรา
แต่เราจะเลี้ยวไปเลี้ยวซ้าย เดี๋ยววันหน้าจะพาท่านผู้ชมมาแวะชม วัดพระสิงห์นะคะ
จอดได้ไหมเนี่ยในวัดเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะเอารถไปจอดในวัดพุงยูดีกว่าเนาะ
จอดได้ใช่ไหม
จะได้ไม่ห่วงจอดได้ เลี้ยวเข้าไปเลย ก็จอดข้างนอกถ้าจะเต็มละถ้าจะไม่มีที่จอดปื๊ดขึ้น ไป นี่ ป้าอยู่โน่น ไปใส่ขันดอกก่อน ป้าไปล่ะ อ๋อ วันนี้วันสุดท้ายเนาะ ฮะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็รถจอดนี้ก่อน
กำลังเดินไป จอดรถไกลหน่อยไม่ใช่ที่รถ
วันนี้ก็จอดรถไกลหน่อยนะคะ เอามาจอดที่วัดทงยูดีกว่า แล้วเดินไปสักประมาณสัก ไม่ถึงกิโลเนาะ
500 เมตร 300 เมตรมั้ง
นี่ค่ะ มาใคร
สวัสดีครับ
สวัสดี เดี๋ยวชมบรรยากาศ จริงเข้าด้านนี้มันจะใกล้ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าสอนกองเมืองเนาะ หรือสถานีตำรวจนั่นเอง ก็ทำใหม่เนี่ยไม่ได้เข้ามานาน ไม่ได้มัน ก่อนจะถึงวัดเจดีย์หลวงนะคะ เรามาชมบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะ นี่จะเป็นสถานี ตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ สาธุไหว้สาธุ
มีทางลัดเข้าทางนี้ครับ
นี่เข้ารัดเข้าทางนี้ข้างหลังวัด
ข้างหลัง แต่
เดี๋ยวถามเขาดูก่อน ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่วัดเจดีย์หลวงนะคะ เราไปใส่ขันดอกกัน ไปไหว้เสาอินทขิล มันทะลุไหนอ่ะเดี๋ยวก่อน นี่ไงวัดนี่นะคะ เดี๋ยวซูมให้ช้าๆหน่อย นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ เราจะกำลังจะเข้า วัดเจดีย์หลวงนะคะ ตรงนี้ถึงแล้ว เห็นแล้ว ด้านไหนเอ่ยประตูวัดนั่นถึงแล้ว ตอนนี้ท้องฟ้าแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย ท้องฟ้าโปร่งวันนี้เนี่ย วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ มีงานเสาอินทขิลตั้งแต่วันเริ่มตั้งแต่วันที่27นะคะ ถึงวันที่2วันนี้เป็นวันสุดท้ายอะค่ะ อ่ะถือไปเลยนะถือ ไป คนจัดดอกไม้ ตรงนี้
ถือ
นี่นะขันเท่าไหร่มานะ จริงหน้าวัดก็มีนะเนาะ
ตัวไปอยู่ตั้งไหนมาเดี๋ยว
นี่นะคะ จุดมุ่งหมายถึงประตูวัดแล้ว แล้วจะมีดอกไม้ขายนะคะ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ก็ถึงวัดแล้วนะคะ ถึงวัดแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ EP 2นะคะ ถึงวัดแล้วนะคะ เรามาเจอกันที่ EP 2นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะ คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ